ฮัลโหลเดอะเป็ดฮัลโหลเดอะเป็ด
君の虜にな。
carry อยู่ไหน carry อยู่ไหน
Carry อยู่ข้างบนครับ แต่หัวใจผมมาอยู่ที่คุณจูลี่นะ ถ้าถ้าคุณจูลี่โยนคุณจูลี่ต้องมีบทลงโทษ
เอ้ย <laughs> ลงโทษคืออะไรอ่ะบอกมาก่อนดี
คุณจูลี่ต้องบอกรักเป็ดแบบหวานๆกลาง stream
รักนะคะเดอะเป็ด
ไม่ใช่มึง เสียงใครอ่ะ เสียงนาตาย่าเหรอ
ใช่ค่ะ
นาตาย่าคือใครอ่ะ
เนี่ยโมโหจนจำไม่ได้จริงๆหรอ
หรือว่าคุณคือคุณมิ้น
เดาไปเหอะไม่รู้ไม่ถูกหรอก
ไม่ใช่เหรอ ใครอ่ะ
ก็บอกให้มาโอไง
อ๋อ
ก็บอกให้มาโอไง
คุณจูลี่
โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น skill ไม่โดน
มือสั่นแล้วเล่นกับผมใจสั่นปะครับ
อีตอแหล
เอ้ยเสียสมาธิหมด carry อยู่ไหน carry อยู่ไหน
Carry อยู่ข้างบนครับ แต่หัวใจผมมาอยู่ที่คุณจูลี่นะ
เนี่ยคนเราเจ้าชู้
ทำไมอ่ะ
สาเหตุที่พี่จะชูเพราะพี่บูชาขุนแผน
ถ้าถ้าคุณจูลี่โยนคุณจูลี่ต้องมีบทลงโทษนะครับ ถ้าผมเห็นว่าแบบช็อตไหนคุณจูลี่โยนคุณจูลี่ต้องโดนบทลงโทษจากเป็ดเคปะ
เอ้ย <laughs> ลงโทษคืออะไรอ่ะบอกมาก่อนดี
คุณจูลี่ต้องบอกรักเป็ดแบบหวานๆกลาง stream
บนระวัง
อุ้ยเชี่ย
เอ้ย
เชี่ย
เนี่ยเนี่ยเชียร์แล้ว
รักหวานๆกลาง
เชี่ย
อะเชียร์แล้วอะเนี่ยใครโยนอ่ะ
ผมไม่มีกำลังใจจะเล่นเลยอ่ะ คือแบบผมแบบ ขาดความรักอ่ะ คุณจูลี่แบบ
ขาดความรักว่ะ
ใช่
ขาดความรักก็หมา
ผมไม่มีกำลังใจเล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยแบบผม skill ไม่โดนเลยอ่ะ
รักนัก
เนี่ยผมพยายามแบบจ่ายเต็มที่แล้วแต่ skill ผมแบบไม่โดนเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยบัส อุ้ย
เนี่ยคนเรา
เพื่อน
เนี่ยคนเรา
เพื่อนไม่ไหวว่ะ
ไปเนี่ย
เพื่อน กูมี อะไรไม่รู้
มีอะไรไม่ต้องมีอ่ะไปจะไป
อย่าอย่าร้องแบบนั้นน่ะผมใจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
คุณจูลี่บอกคิดถึงนะ
บอกคิด
เสียงดีครับ
ดีครับ
คุณจูลี่ครับ
อะไร
ไหนอะ
ขา
ไหนอะ
ไหนอะไร
คุณจูลี่บอก
คำว่ารักของผมอะอยู่ไหนอะ
ก็บอกเราก่อนดีเราค่อยบอก
อ้าวต้องให้ผมบอกก่อนเหรอ
<laughs> เดี๋ยว เนี่ย
โอ๊ยแม่งอะไรตั้งหนาวะเนี่ยคุณคุณจูลี่คือแบบว่าผม
เออ
เรื่องของเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะ
เรื่องของเรา
<laughs> มันเคยมีด้วยเหรอเรื่องของเรื่องของมึงกับคุณจูลี่อ่ะ
ไม่ได้ละเริ่มโยนแล้วอะ
คุณจูลี่ผมผมแนโร่ไปตรงกลางโดนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เต็มเต็มคุณจูลี่
โอ้ย
ไม่เชื่อใจผมอ่ะเอามัน เออโอ้ช้า
มันฟิกหนีแล้ว
ระวังตายแล้วน่ะ
มันฟิกหนีแล้วอะเรากลัว
เฮ้ยตรงนี้เลย
ถ้าคุณจูลี่กลัวก็มาอยู่ในอ้อมอกดวงใจของผมก็ได้นะ
เนี่ยเกลียดคนเล่น carry อะ
อันนี้เอาเรน่าดิ เออ
เร็วไปร้อยปีจะเอาผมอะ
<giggles>
ตายอีกแล้ว mage ผมตายอีกแล้วตายสี่ตัวต้องบอกรักผมสี่ครั้งแล้วนะ
ก็ขอโทษไหมล่ะก็ขอโทษได้ไหม
บัสอยู่บนบัสอยู่บน
ผมไม่รับหรอกนะคำขอโทษอ่ะผมรับแต่คำว่ารักคำเดียวเลย
ขอ <chuckles> ผู้ชายก็ต้องบอกก่อนดี
เจ็ดด้วยเพื่อนอยู่ไหนวะ
ได้ได้
ใช่ไหม
เพื่อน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 อุ้ยเชี่ยตัวนี้มา
ถอยมาออกซ้ายออกมาออกซ้ายมา
ไม่ไหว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 เพื่อนไม่ไหว
<chuckles>
อ่าคิกซี่
อ้าตายอีกแล้ว
ไม่กูเกลียดมึงมากเลยตอนเนี้ยเมื่อตอนสักประมาณต้นเกมที่แล้วอะ
เนี่ยกูตั้งใจเล่นอยู่
คีก่อนดิเคลียร์คีปดิไอ้จัด
กูตีสั้น
ทางเดียวที่จะชนะ
กูตีสั้นเข้าใจกู
อะไรนะ
คือต้องเอานาตาย่าออกไป
ตีสั้นปะ
ซีซั่น
ใช่ตีสั้นของกูมันสั้นไงมึงต้องเข้าใจว่าของกูมัน
เออ
อุ้ย
สั้น
เออเออเข้าใจให้อภัยได้
อุ้ย
เออ
อย่างนี้แหละเป็นโควิดแล้วถ้า
แบบ
อุ้ย
ไม่สั้น
ของผมสั้นคุณเจลลี่จะรักไหมครับ
อุ้ย คุยเรื่องอะไรเนี่ย
หมายถึงระยะ skill ของผมมันสั้นน่ะ
<chuckles>
เฮ้ยเล่นเล่นตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไม่คิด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 อะไรเลยไม่คิด
ยิงแอโร่หน่อยเพื่อน
กูมา
เฮ้ยระวัง
อะไรเลย
กูมากูมากูมากูกู arrow ให้กู arrow ให้กู arrow ให้ไอ้เชี่ยมันไหลเพื่อน
ระวังโดนโดดระวังโดนโดดยิงนี่ยิงนี่ระวังระวัง แล้วปลาด้ามกูไปไหนนะเรียบร้อยไหลอ่ะ
เชี่ยมันไหลเอ้ย
เฮ้ยยิงหน่อยเฮ้ยได้อยู่เอออย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ระวังคุณจูลี่ระวังไม่นะ
แล้วก็ตายตายแล้ว
เว็บล่างห้าสิบวิ
อ๋อ
เคลียร์ไงเหลียง
กลาง
กูต้องเคลียร์ไงบอกกู
เสียกลางเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
เคลียร์ไม่ได้
ปล่อยป้อมล่าง
เคลียร์ไม่ได้เหี้ยไปตาย
ขอโทษ
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรรอรอหน่อยนะ
มันว่ามันว่าเสียร่างด้วยอะเดี๋ยวเพื่อน
เสียสองป้อม เออเออเอากลางให้หมดก่อน อ่าช่วย
ขอโทษนะ
ไม่อะไรครับไม่แพ้หรอก ผมแอโร่ไปโดนอ่ะ สะบัดโดนสวย
โดนอะไรวะ
โอ้เชี่ยเดี๋ยวเหลียง
ตายหมด
คุณจูลี่ครับถึงเวลาแล้วคือตอนนี้มันกำลังจะแพ้แล้วเว้ย
ค่ะ
คุณจูลี่ต้องบอกรักเป็ดแล้วเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มกำลังใจ
ว่า <chuckles>
รักนะคะเดอะเป็ด
บอกรักไงอ่ะ
รักนะคะเดอะเป็ด
บอกรักไงอ่ะ
รักนะคะเดอะเป็ดเร็วคุณจูลี่พูดคุณจูลี่พูดมันเร็ว
เออ รักค่ะ รักนะคะ
ระวังระวังระวังเว็บล่างระวังระวัง
อะไรนะครับอะไรนะ คุณจูลี่พูดมันออกมา
รักนะคะ รักนะคะรักเดอะเป็ดนะ
โอเคมีกำลังแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวแม่งไหลเดี๋ยวแม่งไหล
บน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 
<chuckles>
โอเคกูปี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 
บนบน บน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 
บอกปุ๊บแล้วตายปั๊บเนี่ยจะหาให้เลยนะ
พยายามอยู่พยายามอยู่ โอเคมันตายสองเพื่อน
ไปเคลียร์บนก่อน
ได้ได้ได้กำลังไป มีกำลังใจละไม่แพ้แน่นอนเกมเนี้ย
<chuckles>
เชื่อต้องปิดรองเท้าดีวะ ด้วย
คนเราเนาะ
<laughs> กูมี arrow เพื่อน
น่าเปิดพุ่มไหมเปิดพุ่มไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกู arrow ไปตรงกลางเว้ย
เอาดิตรงกลางนี้ตรงกลางนี้ตรงกลางนี้ไปอยู่อยู่พุ่มไม่ดีว่ะด้ามเอาดิเอาดิงั้นดิงั้นดิ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยหน่อยยิงได้ยิงได้มึง
ข้างหลังเอ้ยเอ้ยหลัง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 
บัสบัสบัสโฟกัสบัสก่อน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  เดี๋ยวบัสตาย
ดันไปดันไป
<chuckles>
เดี๋ยวกูไปรับก่อนกูกูรับเองกูรับเองกูรับซ้ายกูรับซ้ายมึงรับกลางไป
ไปดันขวาไป
โอ้เชี่ยกูโดน แม่งเอ้ยดักเอลเราไม่แพ้หรอกเพราะเราได้กำลังใจจากคุณจูลี่มาแล้ว ไป
กำลังใจจากเมด เมดกากะ
คุณคุณจูลี่จะตายในเกมอะแต่ความรักของเราไม่เคยตายไปจากใจนะครับ
มันอยู่ตรงบูมีน่าจะมีบูหนึ่งนะแล้วก็ตรงทางเข้าหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ย เนี่ยไม่ เนี่ยคนเจ้าชู้
เออ
ยีน่ามันดันยีน่ามันดันอยู่นี่
เออเออนี่ดีน่า
ไม่ได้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 ตายแล้ว
มึงมึงมึงโฟกัสตรงนี้ก่อนโฟกัสตรงนี้ก่อน ปาจะตายปาจะตาย
นี่กูโดน
มาตายแล้วมาตายแล้ว
ได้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 
โอเคโอเคสวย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 
มีหมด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 
สวยสวย
ตาย
หมดหมด
สวยเอ
หมดแล้วตายหมดแล้ว
อ
ต่อเลยต่อเลยทำไมไล่เลย
เอ้ยตื่นตีหมดตีจบแล้วจบแล้วจบเลย
เออสุดยอดเลยว่ะ
แข็งอยู่ อ่า
บอกไม้ไปเคลียร์ซ้าย
คลิปบนคลิปบน
ไม่ไม่ไปเคลียร์ซ้ายผมหน่อย ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อืมเออต้อง
จบแล้ว
จบ
แทงเลยแทงเลยแทง
จบ
สุดยอด
เลยแทงเลย
นี่มันเป็นเพราะความรักของสองเราแน่เลยคุณคุณจูลี่ พลังแห่งความรัก
<laughs>
คุณจูลี่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
เฮ้ยจบจริง
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ คุณจูลี่ต้องบอกรักเดอะเป็ดสี่ครั้งก่อน
ค่ะ <laughs> โอ้ยอะไร
รีพอร์ตมันด้วยกู
ต้องบอกรักเดอะเป็ดสี่ครั้งก่อน
โอ้ย อะไรเนี่ย
พูดว่ารักเดอะเป็ดนะคะ
เนี่ยทุกคนใน stream นะฟังนะเดอะเป็ดนะแกล้งเรานะ
พูดว่ารักเดอะเป็ดนะคะ
พลังแห่งรักเฉยอะ
โอ้ยอะไรเนี่
พลังของคนเจ้าชู้
ยเราไม่รู้
เร็วพูดก่อนเร็ว
ก็บอกไปแล้ว
เร็วผมจะเอาไปตัดคลิปจะได้แบบลงจบคลิปสวยๆรักเดอะเป็ดนะคะ
ก็บอกไปแล้ว <laughs> อ่าเสียงไม่พออ่ะเสียง
ไม่เป็น
<coughs>
ขอขอขอเป็นขอเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาวสามครั้งสามครั้งภาษาไทยอังกฤษลาว
โอ้ย อ๋อ
รักเธอเป็ดนะคะ
ไม่ใช่เสียงมึง
อ่าโอเค <laughs>
มาคุณจูลี่มา
รัก
รักเดอะเป็ดนะคะ
ภาษาอังกฤษ
ยัง <laughs> เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ่อ I love you <laughs>
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขอภาษาลาวขอหวานหวานภาษาลาวหวานหวาน
คอยฮักเจ้าจ้า
เอ้ย
โอ้ย เนี่ยจะไม่เข้าเล่นด้วยอีกแล้วพ่อ
รักตัวเองนะ